สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้มาอยู่กับอู่หมีเซอร์วิสอีกแล้วครับ งานบริการครับดีครับ นี่ดูช่างครับ นี่คือช่างใหญ่นะครับ มี
ครับ
หน้าที่ถือ
พัดลมครับใช่ครับ
ร่มครับ แล้วไม่ได้ตีกอล์ฟนะครับ เราซ่อมรถครับผม ให้ช่าง เล็กๆทำครับ แต่ไม่เล็กนะครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่หล่อที่สุดในอู่ครับดีครับหล่อที่สุดในอู่ครับ เอ่อคันนี้เป็นอะไรครับผม ฮะ คันนี้เป็นรถแท็กซี่ใช่ไหมครับ ทำอะไรครับคันนี้ครับ
ซ่อมครับ
ทำอะไรครับ
ได้ได้ได้
นี่ครับช่างใหญ่ครับ วันนี้
โอ้แดดครับย่าลุงน้องนอก
วันนี้สุดยอดครับ ว่างครับ วันนี้ว่าง
ว่างให้ว่าจะได้นั่งนี่
อ้าว
ว่าให้นั่งนี่ดิ
งานเยอะไหมครับวันนี้ครับ
โอ้เยอะครับเยอะเยอะมีแต่งานแอร์ครับช่วงนี้อากาศร้อนก็ก็บริการเรื่องแอร์พอสมควร
มีแต่งานแอร์ครับ ใครสนใจติดต่อมาล้างแอร์ได้นะครับผม นวัตกรรมใหม่ จาก ช่างหยัดครับช่างหยัดใครอยากเจอหน้าช่างหยัดดีครับ
ครับ
เมียสามครับเมียสาม
ไหนเนาะ ดีไหนเนาะ
เดี๋ยวก็ประกอบเครื่องครับ ประกอบเครื่อง ลูกพี่ใหญ่ประกอบเครื่องครับ นี่ลูกน้องทำงานเบาๆครับ งานเบาๆ ขายน้ำมันเครื่อง โอเคครับผมเจอกันใหม่นะครับผม วันนี้ ประกอบเครื่องครับปาเจโร่ครับ
รถตู้เครื่อง
นี่ครับ นี่ครับนี่ นี่ อู่หมีเซอร์วิสครับบริการ
วันนี้ วันนี้ประกอบฝาสูบปาจิโร่ครับ
ฝาสูบครับ ยกเครื่องใหม่ครับ โดย ช่างผู้ชำนาญครับ ลูกพี่ใหญ่กับ ช่างเล็กครับ <laughs> แต่ไม่เล็กนะครับเวลา เอ้ครับ
แล้วที่มีสาระด้วยเมื่อกี้
กำลังสิมีสาระแล้ว เอ้ย ครับ ปิดเครื่องใหม่ครับ